เขาก็ไม่เคยให้อะไรพี่จริงๆนะแต่ตอนที่แต่งงานกันแล้ว พลิกแบบนี้เลยค่ะ ทะลุง เขาอะอยู่สุราษฎร์ซื้อบ้านอยู่ที่สุราษฎร์แต่งเสร็จเข้าไปที่ตรังบ้านพ่อแม่แฟน ช่วงค่ำแล้วก็ออกมามาส่งแฟน ที่สุราษฎร์แล้วน้องชายของแฟนไปส่งพี่ที่ภูเก็ตในวันที่แต่งงานนั่นแหละ สามปีกว่าจะมาอยู่ด้วยกันพูดเลยน้ำตาจะไหลตามมาเลยแบบเนี้ยเขาซื้อของเยอะ แล้วก็แฟนเอาของไปเก็บในรถแต่ของพี่พี่ยังหิ้วอยู่นะ พี่ไปถึงนะตอนเช้าอ่ะพี่ซื้อข้าวเหนียวน้องเขาแล้วนะ แล้วก็เดินซื้อของเพราะว่าแม่แฟนมาพ่อตามมาอะไรแบบเนี้ยเขาซื้อของเยอะ
ค่ะ
แล้วก็แฟนเอาของไปเก็บในรถแต่ของพี่พี่ยังหิ้วอยู่นะ เขาก็พาเดินไปอันนั้นแหละมันได้ภาพค่ะตกใจแล้วก็งงมากเลยช่อนั้นพันกว่าบาทนะคะ
อืม
หลังจากเซอร์ไพรส์เขาบอกว่าถ้าตังค์เยอะกว่านี้ก็จะซื้อให้เยอะกว่านี้ ปีนี้เข้าปีที่หกอะค่ะ ผัวเมียกันเอาง่ายๆสามีภรรยาก็มีบ้าง ที่ไม่ลงรอยกันเล็กๆน้อยๆค่ะไม่มีการตบตีไม่มีทะเลาะอะไรแบบนี้เลย ถ้าพี่เจอทางออนไลน์แล้วก็คุยกันเกือบปีเป็นปีอะค่ะไม่ได้เจอกันเพราะเราอิสลามไง พี่ชอบเขาในชุดที่คุยกับพี่อยู่ในชุดที่ทำงานตลอดอะ
อืม
ที่เจอกันข้ามจังหวัดไปก็เจอในชุดทำงาน นี่คือส่วนที่ประทับใจเป็นแฟนกันอะเขาไม่ให้อะไรพี่เลย เจอกันแล้วสามสี่ครั้งนะคะเราเจอกันเยอะไปไหนด้วยกันไม่ได้อิสลามเนาะ ญาติพี่น้องเขาก็จะไม่ค่อยชอบไม่ต้องเรียบร้อยอะไรแบบเนี้ยเขาก็ไม่เคยให้อะไรพี่จริงๆนะแต่ตอนที่แต่งงานกันแล้ว พลิกแบบนี้เลยค่ะ เงินเดือน ให้หมด ตอนนี้ทำอะไรก็เข้าบัญชีพี่หมด แต่ส่วนที่ว่าเมื่อวานเมื่อวานซื้อพี่เขาซื้อได้น้อยไปรับจ็อบงานนอกมา ไปด้วยกันนี่แหละแต่พี่ไม่รู้ว่าจะได้วันไหนไงเขาโอนมาให้อะไรพี่พี่ไม่ทราบได้ไม่เยอะหรอก สามสี่พัน แต่เล็กๆน้อยๆพี่ก็ไม่ถามนะของแค่นั้นนะเพราะเงินเดือนเราก็ได้อยู่แล้ว นั่นแหละค่ะ
อืม
เขาขยันทำงานรับผิดชอบกับครอบครัว เราไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่วันแต่งงานเลยนะคะอันนี้ยาวมากเลย วันแต่งงานเสร็จที่พัทลุง เขาอะอยู่สุราษฎร์ซื้อบ้านอยู่ที่สุราษฎร์แต่งเสร็จเข้าไปที่ตรังบ้านพ่อแม่แฟน ช่วงค่ำแล้วก็ออกมามาส่งแฟน ที่สุราษฎร์แล้วน้องชายของแฟนไปส่งพี่ที่ภูเก็ตในวันที่แต่งงานนั่นแหละ สามปีกว่าจะมาอยู่ด้วยกันพูดเลยน้ำตาจะไหล
อืม
ถ้าคนไม่มั่นคงมันก็ คงไม่ยาวขนาดนี้
อืม